สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมบุ๊กและทีมงานร้านยางเจริญรุ่งเรืองยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ Honda City ปี 2012 นะครับ เข้ารับบริการอัปเกรดจานเบรก เปลี่ยนจานเบรกใหม่ด้วยจานเบรก TRW รุ่น XPS เหตุผลหลักๆของการเปลี่ยนจานเบรกเพื่อใช้งานนะครับ อันดับแรกเลยนะฮะอาจจะใช้งานจานเบรกมานานผ้าเบรกกินจานไปเยอะแล้วนะครับ ถ้าจะเจียเนี่ยมันจะทำให้จานบาง แล้วพอจานที่บางนะครับ เราเอาไปใช้งานมันจะคดง่ายนะครับ หรือมีการแตกหักเสียหายนะครับผม วันนี้ผมแนะนำตัวนี้เลย จานเบรก TRW รุ่น XPS ทำไมจานเบรก XPS ถึงน่าใช้งาน อันดับแรกเลยเนี่ย จานเบรก XPS เป็นจานเบรกที่ทนต่ออุณหภูมิที่สูงนะครับ แม้ว่าเราจะใช้งานที่ความเร็วรถยนต์สูงๆ และชะลอรถเนี่ยให้มีความเร็วที่ลดต่ำลงนะครับ ความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยจะสูงมากนะครับ แต่ XPS ยังทำงานได้อย่างปกติไม่มีคดงอ จานเบรก XPS ผ่านการทดสอบ crack test นะครับ หรือการทดสอบการแตกหักของจานเบรกเนี่ยที่มาตรฐานสูงกว่าจานเบรกทั่วๆไปนะครับ ถึงหลายๆ cycle เลย จานเบรก XPS มีความสามารถในการลดระยะการเบรกให้กับรถยนต์นะครับทำให้การขับขี่นะครับ การเดินทางทุกๆ ครั้งปลอดภัยมากยิ่งขึ้น จานเบรก XPS นะครับ ผลิตด้วยวัสดุที่แข็งแรงทนทาน อายุการใช้งานยาวนานนะครับ ไม่คดง่ายนะครับ สลัดฝุ่นออกจากหน้าจานเบรกได้อย่างรวดเร็วนะครับ และร่องจานเบรกนี้เองนะครับ ยังช่วยลดความร้อนหรือระบายความร้อนที่สะสมในจานเบรกออกได้อย่างรวดเร็วอีกต่างหาก ด้วยวัสดุที่ทนทานนะครับ และก็ระดับมาตรฐานสูงทำให้จานเบรก XPS ทนต่อแรงกดอัดและการสั่นนะครับ เมื่อรถทำงานด้วยสำคัญนะครับ ร่องที่กัดเซาะบนจานเบรกนะครับ ไม่ใช่เพื่อเพียงความสวยงามอย่างเดียว แต่เป็นการลดเสียงจากการเบรกนะครับ และสลัดฝุ่นได้อย่างรวดเร็ว และนี่คือเหตุผลที่เราเปลี่ยนจานเบรกใหม่เพื่อใช้งานนะครับ คือความปลอดภัยเป็นหลัก แต่สิ่งที่ได้เพิ่มเติมขึ้นมานั่นคือสมรรถนะที่อัปเกรดขึ้นมาในทุกๆด้านนะครับ กว่าจานเบรกเดิมติดโรงงาน และสำหรับพี่ลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจเข้ารับบริการอัปเกรดจานเบรกด้วยจานเบรก TRW รุ่น XPS ตัวนี้นะครับ พร้อมบริการติดตั้งเคลียร์ครบจบทุกอย่างนะครับ เรียนเชิญได้ที่ร้านยางเจริญรุ่งเรืองโทร 0865691915 ใช้กับรถยนต์รุ่นใด ปีใดสอบถามกันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ